สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube <coughs> และท่านผู้ที่ติดตาม Mayu799 ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราจะมาทำนายดวงคาดการณ์นะคะ ของปี 2564 นะสำหรับ 12 นักษัตรนะคะ มาดูดวงคาดการณ์ในปีหน้านี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ 12 นักษัตรก็คือปีชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุลนี่แหละค่ะนะคะ เรามาดูซิว่า เป็นอย่างไรบ้างนะสำหรับคนที่ ดูแบบ 12 ราศีก็ทำให้กับท่านแล้วนะคะ ชอบแบบไหนเลือกดูแบบนั้นนะคะ ในที่นี้เราจะมาดูชาวนักษัตรปีมะโรง ปีมะโรงหรืองูใหญ่นี่แหละนะคะ จะเป็นเทวดาผู้ชายนะคะ เป็นธาตุทอง นะคะ <coughs> การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ อย่าซีเรียสกับการดู บางท่านเข้ามาดูแล้วเจอเรื่องราวที่ไม่ดีก็เก็บเอาไปคิด นะคะ อย่าไปคิดมาก อย่าไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นแนวทางไป อาจจะเป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ มันอยู่ที่แต่ละคน อยู่ที่บุญที่กรรมแต่ละคน แล้วแต่ความเชื่อนะคะ บางท่านเชื่อเรื่องบุญเรื่องกรรมนะ ก็ออกไปแก้ไขหรือไปปฏิบัตินะคะ โดยการทำ ทานศีลภาวนา โดยเฉพาะการนั่งสมาธินะคะ ดีมากๆนะ แก้ไขปัญหาทำให้เราใจเย็นลง นะคะ มีสติในการที่จะมาคิดที่จะเดินต่อไป นะ ในการที่จะสู้ชีวิต ในการที่จะไปแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้น ทุกอย่างมีทางออกนะคะ มันอะไรอะไรมันจะเกิดขึ้น ก็ขอให้มีสตินะ ให้มากๆนะคะ นะ แล้วก็หมั่นนะแผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร อุทิศส่วนกุศลให้กับปัญหาอุปสรรคนะ ก็คือมันอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันเป็นอุปสรรคเรานะ ก็แผ่เมตตาให้มันไป นะ ให้มันผ่านพ้นไป นะคะ แล้วก็แผ่เมตตาให้ตัวเองด้วย ให้ตัวเองมีความสุขมากๆนะคะ ในปีใหม่นี้ที่จะถึงนี้ปี 2564 Mayu799 ก็ขออวยพรให้กับชาวมะโรงนะคะ หรือท่านสมาชิก ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความสำเร็จ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง นะคะ สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความร่ำรวย นะ เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวยนะ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างที่คุณตั้งใจไว้นะคะ นะ <coughs> ทีนี้เราก็มาดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับชาวมะโรงหรือปีงูใหญ่ นะ หรืออาจจะเป็น พญานาคแถวบ้านเรานะเขาเรียกพญานาคหรืองูใหญ่นี่นะเป็นเทวดาผู้ชายนะคะ จริงๆแล้วในสถานการณ์ปี 2564 ในชาวมะโรงนะ ถ้ามองในลักษณะของหน้าที่การงานนะ ก็ไปได้อย่างสวยงามมากนะคะปีหน้าเนี่ย อาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะจะมีอุปสรรคอยู่บ้างแต่ก็สามารถผ่านพ้นไป มันจะผ่อนคลายนะคะมันจะดีขึ้นนะมีโอกาสที่จะพักผ่อนมีโอกาสที่จะ รีแลกซ์ตัวเองกินเล่นเที่ยวบางท่านนะคะถ้าแบบบ่อยมากนักก็เพลาๆตรงนี้ลงนะคะปรับเปลี่ยนความเป็นอยู่นะเปลี่ยนชีวิตตัวเองใหม่ นะคะแก้ไขใหม่ในสิ่งที่มันเคยทำมานะในปีหน้าชาวมะโรงจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ นะคะ <coughs> นะ การเงิน นะ ก็ถือว่าดีขึ้นมีการหมุนเวียนนะดีขึ้นอยู่นะคะ นะคะ ในบางท่านอาจจะได้รับการช่วยเหลือนะจาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ได้รับการ เขาเรียกว่า เป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่นะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาในลักษณะของการกดดันอยู่บ้างในบางท่านนะคะ กดดันบีบคั้นนะคะหรืออึดอัดใจ แต่สิ่งที่คุณได้รับน่ะคุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นมันไป เพราะว่าบางทีนะในบางท่านเนี่ย มีการปรับตัวปรับเปลี่ยนตัวเองนะลักษณะที่แบบอาจจะดื้อรั้นหรือว่ามีทิฐิสูงไม่ยอมรับอะไรง่ายๆเนี่ยไอ้ความเป็นชาวมะโรงเนี่ย นะ บางทีนะเป็นคนที่แบบ มั่นใจในตัวเองสูงนะคะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ โกรธง่ายหายเร็วด้วยส่วนหนึ่งนะคะถึงจะมีปัญหาเข้ามาทำให้ตัวเองไม่พอใจ แต่ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองได้ นะคะมีความเป็น ผู้นำสูงมันก็เลยทำให้ชาวมะโรงเนี่ย ภูมิใจในตัวเองนะ บางทีสิ่งที่มันเข้ามากระทบ นะก็ไม่อยากจะยอมรับเท่าไหร่แต่ปีหน้านี้คุณต้องยอมรับในสิ่งที่มันเป็นไป ถอยมาเพื่อที่จะให้ตัวเองดีขึ้นนะคะในปีหน้าเนี่ย นะคะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จตามที่คุณ วางแผนไว้เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ มีโอกาสประสบความสำเร็จถึงแม้ว่ามันจะ ช้าหน่อยมันจะค่อยเป็นค่อยไปนะ แล้วมันก็จะสำเร็จอยู่นะถึงแม้ว่าจะมีปัญหานะ ทีนี้เรามาดู <coughs> ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะถ้าเรามองในลักษณะของการงาน คุณมีโอกาสที่จะได้ไปเซ็นสัญญา มีโอกาสที่จะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานอิสระหรือทำงานรับเหมาเนี่ย นะคะ จะประสบความสำเร็จในการที่จะไปเซ็นสัญญา แต่ก็ต้องดูให้ดีๆนะคะ ระวังถูกโกงได้ก็รอบคอบไว้ก็ดีนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย นะคะ การงานอย่างที่บอกนะคุณจะได้รับ การมอบหมายหรือมีการ ได้เดินทางไปทำงานในอีกที่ที่หนึ่ง นะคะ หรือมีการ ได้รับงานที่ ไปรับตำแหน่งนะหรือเปลี่ยนงานนะ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ในเรื่องของ ความรู้สึกที่กดดันว่าตัวเองต้องไปตัวเองต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำแต่ถ้าคุณได้ทำแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะต้องยอมทำไปนะคะแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ จะมีบ้างกับบริวารนะอาจจะสร้างความ อาจจะมีการทะเลาะในบริวารหรือลูกหลานบ้างเนี่ยนะมีปัญหาทำให้คุณต้องแก้ไขให้เขาหรือเข้ามารบกวน มาปรึกษาหารืออะไรประมาณนี้หาทางออก นะคะ ในบางท่านนะคะชาวมะโรงเนี่ยยังอาจจะเป็นในลักษณะของ เขาเรียกว่าการ ถ้ามองในลักษณะของที่อยู่อาศัยก่อนนะคะบางทีการพูดเนี่ยอาจจะ โดดมาเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ อย่างเช่นที่อยู่อาศัยเนี่ยบางท่านนะในปีหน้าอาจจะมีการปรับปรุงซ่อมแซม หรือการวางแผนที่จะโยกย้าย หรือ วางแผนที่จะซื้อบ้านนะคะ นะ หรือมีปัญหาในลักษณะของจะแก้ไขปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยยังไงดีประมาณนั้นนะคะ <coughs> การทำนายเนี่ยลืมบอกนะคะเราจะใช้ไพ่พรหมยานนะคะในการทำนาย เพราะนั้น <coughs> ถ้าใครอยากดูแบบราศีก็จะใช้แบบทาโร่นะคะ เลือกดูนะคะอันไหนดีก็เลือกยึดตัวนั้นนะคะอันไหนที่ทำให้เรามีความสุขแฮปปี้ ก็เลือกตัวนั้นหรือเป็นแนวทางที่จะแก้ไขถ้าเกิดมันคล้ายๆกันก็เป็นแนวทางให้กับเรา นะคะ นั่นแหละนะคะ <coughs> ส่วนในเรื่องของ การเงิน นะ การเงินเนี่ย ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย คุณอาจจะประสบความสำเร็จในการที่จะไปติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองหรือได้เงินมาจาก ความรักความเสน่หาหรือผู้อุปถัมภ์ในช่วงครึ่งปีแรกอยู่นะคะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนกุมภา เมษาพฤษภา ดีมากๆโดยกุมภาเนี่ยอาจจะมีโชคด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็เมษาประสบความสำเร็จมากนะคะในเรื่องของเงินเงินทองทอง นะแต่ว่าต้องระมัดระวังการทะเลาะเหมือนกันนะอาจจะมีปัญหาโต้แย้งกันเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ถึงจะมีปัญหาแต่คุณก็จะประสบความสำเร็จในการแก้ไขอยู่นะคะเพราะนั้น ต้องมีสตินะคะ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเรื่องเงินเงินทองทองแล้วก็ต้องรอบคอบ ในการคิดจะใช้เงินในการที่จะไปลงทุนทำอะไรด้วยนะคะระหว่างการโกงการหลอกลวงก็มีนะคะโดยเฉพาะในช่วงเดือน มิถุนายนนะคะดูให้ดีๆสัญญาอะไรการติดต่อเรื่องเงินทองทองดูให้ดีๆนะโชคจะเข้ามาอยู่ในช่วงครึ่งปีแรก นะ ครึ่งปีหลังก็มีนะคะเดี๋ยวเราพูดครึ่งปีแรกก่อนนะคะ ก็มีแล้วก็อาจจะเป็นในลักษณะของ ระวังทะเลาะกันในเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าให้รอบคอบนะต้องใจเย็นๆขอให้มีสตินะคะ ก็จะประสบความสำเร็จอยู่นะอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ถ้ามองในเรื่องของความรัก นะความรักของชาว มะโรงในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยค่อนข้างจะวิตกกังวลมีความเหงาความเศร้าอยู่นะคะการรอคอยคนรัก นะคะ แล้วก็เป็นในลักษณะของการมีทางเลือกด้วยนะ มีทางเลือกนะคะ ตัดสินใจดีๆแต่บางท่านก็อาจจะพบกับความรักนะ เป็นความรักที่มีความสุขมีความแฮปปี้อยู่นะสำหรับคนโสดเดี๋ยวเราจะมีการทำนายแบบรายเดือนอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับชาว ปีมะโรงแล้วก็แบบ12นักษัตรก็มี การทำนายแบบรายเดือนให้กับท่านอยู่นะคะ ในปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพส่วนใหญ่ชาวมะโรงจะไม่ค่อยรักษาตัวเองจะไม่ค่อยไปพบแพทย์พบหมอนะ ส่วนใหญ่จะเป็นการรักษาซื้อยากิน ถ้าไม่หนักหนาสาหัสก็ไม่ยอมไปพบแพทย์พบหมอแต่ถ้าเกิดอาการอะไรที่มันเกิดขึ้น อย่างที่เราไม่เคยเป็นเนี่ยก็รีบไปหาหมอตั้งแต่เนิ่นๆนะคะสำหรับชาวมะโรงนะคะ ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะเป็นช่วงต้นปีแล้วก็มาเดือน มีนาแล้วก็ มิถุนาเนี่ยลักษณะการเจ็บป่วยของคุณอาจจะ ทำให้คุณไม่ค่อยสบายใจเรื่องสุขภาพเนี่ยนะบางทีก็พบแพทย์พบหมอก็ดีนะคะ ทีนี้มาดูช่วงครึ่งปีหลังนะคะครึ่งปีหลังเนี่ยคุณอาจจะได้ไปเซ็นสัญญาโดยเฉพาะคนที่ ทำงานอิสระหรือรับเหมาเนี่ยมีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะ ได้รับงานในช่วงกรกฎานะมีงานเข้ามาเนี่ยเกี่ยวกับ การก่อสร้างหรืออะไรก็ตามที่เป็นงานรับเหมาหรืองานวิศวกรงาน ประมูลหรืองาน รับเหมาต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ไปเซ็นสัญญานะคะหลังจากที่อาจจะมีการเซ็นสัญญาในช่วงครึ่งปีแรกแล้วคุณจะได้เริ่มงานในช่วงกรกฎาคมก็ได้ นะคะแต่การที่จะไปเซ็นสัญญาหรือทำอะไรต้องรอบคอบนะคะในช่วงครึ่งปีแรก ครึ่งปีหลังเป็นการลงมือนะเป็นการลงมือทำ นะคะ นะ ประสบความสำเร็จในการงานในช่วงกรกฎา กันยา ตุลา นะคะช่วงนี้ดีมากๆในเรื่องของงาน นะบวกกับการต้องอดทนฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาคุณเป็นคนทำงานที่ละเอียดรอบคอบนะ แต่ว่าก็อย่าประมาท นะก็อย่าประมาทนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสนะแน่นอนในเรื่องของงานอิสระงาน รับเหมาหรืองานประมูลอะไรต่างๆเนี่ยนะมีโอกาสได้นะ คนหางานก็มีโอกาสได้นะคะช่วงครึ่งปีแรกก็ได้อยู่นะแล้วก็ช่วงครึ่งปีหลังครึ่งปีแรกก็คงจะเป็นเดือนกุมภาเมษาพฤษภาเนี่ย นะครึ่งปีหลังก็ กรกฎากันยาเนี่ยมีโอกาสหางานได้อย่างชัวร์ๆเลยนะ บางท่านอาจจะมองหางานใหม่อยู่แต่ว่างานที่เดิมน่ะ นะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างหรือปรับเปลี่ยน ตำแหน่งเนี่ยแหละทำให้คุณอาจจะไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่ แต่ก็ทนไปนะคะแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ ส่วนการเงินในครึ่งปีหลังเนี่ย มันก็จะดีอยู่ในช่วงของ กรกฎากันยา นะตุลาก็ดีขึ้นบ้างนะแต่กันยาเนี่ยสิงหา กรกฎาสิงหา ช่วงกันยานี่คุณอาจจะมีโชคอยู่นะคะอาจจะโชคจากด้านใดด้านหนึ่งหรืออาจจะได้จากความรักความเสน่หาหรือได้จากคนรักหรือได้จากผู้อุปถัมภ์ หรือแม้กระทั่งการเสี่ยงโชคแบบฟุกๆนะ มีโอกาสได้อยู่แต่อันนี้ก็แล้วแต่บุญแต่ละคนนะคะเรื่องโชคฟุกๆเนี่ย นะคะ ในเรื่องของการเงินนะแต่ว่า ระมัดระวังให้ดีๆเรื่องการทะเลาะนะการไม่ไว้ใจกันเรื่องเงินเนี่ยเรื่องระแวงเนี่ย แล้วก็ความใจร้อนของคุณเนี่ยนะ บางท่านก็โดนกดดันเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงเนี่ยดีไม่ดีช่วงธันวาที่จะถึงนี้ด้วยซ้ำไป ธันวามกราเนี่ยโดนกดดันนะกดดันเรื่องเงินเงินทองทอง นะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณไม่สบายใจอยู่ในช่วงนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามปัญหามันจะผ่านพ้นไปด้วยดี มันจะเป็นในลักษณะของการค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไม่ต้องไปกังวลมากนะ ขอให้มีสติ นะ ขอให้ คิดก่อน อย่าเพิ่งใช้อารมณ์ เพราะปกตินะ ชาวมะโรงเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองสูง ทำอะไรเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ย นะต้องถูก เพราะนั้นต้องยอม บางทีต้องยอมฟังก่อนนะคะ นะบางทีบริวารก็สร้างปัญหาให้คุณเรื่องเงินเงินทองทองอยู่นะ อาจจะมาขอ อะไรประมาณเนี้ย นะคะ ก็แก้ไขปัญหาไปนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะ ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย คุณอาจจะพบรักในช่วงครึ่งปีหลังอยู่ ช่วงกันยาเนี่ย พบกับคนที่มีฐานะด้วยนะคะ สามารถที่จะ คบกันแบบค่อยเป็นค่อยไป โดยเฉพาะคนโสดนะคะ ช่วงครึ่งปีแรกก็พูดไปแล้วนะคะ ก็มีโอกาสเจอเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังอารมณ์นะคะสำหรับคนที่มีคู่เนี่ย ปัญหาอาจจะทะเลาะกันได้ด้วยอารมณ์ของคนเนี่ย ขอให้มีสตินะ อย่างเดียวเลยชาวมะโรงเนี่ยปีหน้าเนี่ย ถึงแม้คนรักจะเป็นประเภทที่แบบว่า ยังไม่แน่นอนกับการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะ การดูแบบความรักเนี่ยเดี๋ยวเจาะให้อีกทีหนึ่งนะคะ ในลักษณะของการดูเรื่องความรักโดยตรงเลยนะ ท่านสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้วคงพอจะทราบนะคะ ก็ไปดูแบบ เป็นรายเดือนอีกทีหนึ่งเจาะความรักโดยตรงเลยนะ ในบางท่านที่มีคู่เนี่ย อาจจะไม่แน่นอนคนรักอาจจะโลเลอยู่ แต่ถามว่ามีความรับผิดชอบไหม ขอความช่วยเหลือหรืออะไรเนี่ย ก็มีเข้ามาบ้างอยู่ในบางท่านนะ หรือบางท่านอาจจะได้รับ การช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองจากคนรักบ้าง นะคะ หรือคนที่คบกันมีโอกาสได้ มีโอกาสที่จะได้แบบเขาเรียกว่า ผ่อนคลายลงนะ ผ่อนคลายลงกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะ บางท่านอาจจะเจอความรักที่ผิดพลาดเข้ามาเนี่ยนะ มันมีหลายแง่หลายมุมนะ ความรักต่างวัย ความรักที่เผลอพลั้งไปโดยที่แบบว่ายังไม่พร้อมเนี่ย นะคะ แต่อย่างไรก็ตามสามารถที่แก้ปัญหาได้โดยขอให้คุณมีสติค่อยเป็นค่อยไปนะ โดยเฉพาะมันจะมีทางเลือกนะในช่วงครึ่งปีแรก นะคะ แล้วก็ ช่วงครึ่งปีหลังนี่อาจจะกดดันจากคนรักนะ หลายๆเรื่องนะทำให้คุณมีความวิตกกังวล มีความ คิดมากอยู่นะคะ บางทีรอคอย โดยเฉพาะคนที่มีคนรักอยู่ไกลเนี่ยนะคะ เพราะนั้นขอให้คุณมีสตินะคะ ใจเย็นๆ มันจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ หมั่นทำบุญทานศีลภาวนานะคะ แล้วทุกอย่างมันจะทำให้ ดีขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ทำให้เรามีสติมากขึ้นในการที่จะ มีทางออกที่ดีสำหรับเรานะคะ ส่วนครึ่งปีแรกก็นะคะ ในเรื่องสุขภาพนะครึ่งปีแรกก็นะคะ ก็มีบ้างนะคะ ก็ควรจะไปพบแพทย์พบหมอบ้างส่วนใหญ่ชาวมะโรงไม่ค่อยจะไปพบแพทย์พบหมอหรอก ถ้าไม่หนักหนาสาหัสนี่ไม่ยอมไป นะ ก็ต้องไปตรวจดูบ้างก็ดีส่วนใหญ่จะซื้อยากินเองอะไรประมาณนี้นะคะ นะ อย่างไรก็ตามนะคะชาวมะโรงเนี่ยนะก็ถือว่า มีความสำเร็จโดดเด่นทางด้านหน้าที่การงานอยู่นะคะ โดดเด่นทางหน้าที่การงานอยู่มากๆเลยนะคะในช่วงของปี64เนี่ย นะ การลงทุนนะ หรือการงานหาเนี่ยมีโอกาสได้มีโอกาสสำเร็จ แต่สิ่งที่ระมัดระวังก็คือ การที่คุณจะต้องไปจัดการตกลงเซ็นสัญญาอะไรก็ตามให้ละเอียดรอบคอบนะคะ ให้ดีๆนะ แล้วก็ต้องลดทิฐิลงนะรู้อยู่แล้วว่าชาวมังกรชาวมะโรงเนี่ย จะเป็นอะไรที่มีความคิดของตัวเอง คือ บางครั้งอะความคิดของตัวเองก็เป็นใหญ่ก็คือ มีความมั่นใจในตัวเองสูงแต่ปีหน้าคุณต้องยอมถอยฟังนะคะ เพื่อความสำเร็จของคุณเองนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานยอมฟังผู้หลักผู้ใหญ่ถึงแม้ว่าจะโดนกดดันอยู่บ้างในหน้าที่การงานเนี่ยอึดอัดใจโดนกดดันนะ โดนบีบบังคับหรือโดนให้คุณไปทำโน่นทำนี่ในสิ่งที่คุณไม่อยากทำ นะ แต่ต้องทำนะคะทำแล้ว มันจะผ่านพ้นไปนะมันเป็นช่วงหนึ่งนะ มันเป็นช่วงหนึ่ง นะคะ มันจะเป็นช่วงหนึ่งนะแต่ต่อมาคุณก็จะปรับตัวได้นะมันก็จะไปได้ดี นะคะในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยจะเด่นมากสำหรับชาวมะโรงในปีหน้าเนี่ยนะ เป้าหมายที่คุณวางแผนไว้คุณจะประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งใจอยู่นะคะในเรื่องการวางแผนหน้าที่การงานก็ตามบางท่านอาจจะมีการเดินทาง ไปทำงานไกลต่างถิ่นต่างแดนหรือได้รับมอบหมายหรือได้รับตำแหน่งหน้าที่ที่อื่นหรือไปถึงต่างประเทศ นะการมองของคนอื่นมองบอกว่าคุณเป็นคนที่ทำงาน มีหลักการมีระเบียบนะคะ เข้มงวด ถูกมองว่าเป็นคนที่ ทำงานแบบ ระมัดระวังอะละเอียดอย่างเงี้ยนะบางทีก็ตึงเกินไปนะโดนท้วงติงมาก็ฟังนะคะ ส่วนเรื่องเงินก็ถือว่าหมุนเวียน โอเคใช้ได้นะคะในปีหน้าเนี่ย เพราะว่างานของคุณเข้ามาโดยเฉพาะพวกงานรับเหมาหรืองานประมูลต่างๆเนี่ย มีงานเข้ามามันก็ต้องมีเงิน แต่ว่าในช่วงของการถึงแม้ว่าจะมีเข้ามาน่ะปัญหาอุปสรรคของคุณก็จะมีอยู่ไม่ใช่ไม่มีนะคะอยากเรื่องต่างๆอย่างเช่นเรื่องการควบคุมอารมณ์เรื่องการวิ่งเข้าชนปัญหาเรื่องการกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะมันก็มีอยู่บ้างหรือบริวารสร้างปัญหาให้กับคุณน่ะมันก็มีอยู่บ้าง ถึงแม้ว่ามันจะมีเข้ามาคุณสามารถที่จะ เขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาไปได้อย่างดี นะสำหรับชาวมังกร แม้กระทั่งปัญหาเรื่องความรักที่มีทางเลือกก็ตามโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะมีปัญหาทางเลือกนะคะคุณต้อง ตัดสินใจให้ดีๆนะตัดสินใจให้ดีๆนะก่อนที่จะตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิต นะ มันยืดเยื้อมาตั้งแต่ นะปี นี้แล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้มันผ่านพ้นไปในปีนี้ซะ นะให้มันผ่านพ้นไป นะ ปีหน้าก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะ ถ้าบางท่าน อยากจะเสริมบุญบารมีของตัวเอง ให้ปัญหามันน้อยลงในปีหน้า มันทำบุญในปีนี้ซะส่งท้ายปีเก่านี่แหละส่งมันไปสิ่งที่มันไม่ดีส่งมันไปเขา เคาะเข็นเรื่องร้ายๆเรื่องไม่ดีความไม่สบายอกสบายใจต่างๆขอให้มันผ่านพ้นไปในปีนี้ นะคะอาจจะไป ปฏิบัติธรรมหรือ ถือศีลภาวนาแล้วแต่ความสะดวกนะคะหรือแล้วแต่ ความเหมาะสม เสริมบุญบารมีของตัวเองเพื่อที่จะ รับในปีหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานการเงิน นะเข้ามานะคะ นะ ให้ปัญหามันน้อยลงนะคะ แล้วแต่ความเชื่อแต่ละคนนะคะ เนี่ยการถือศีลปฏิบัติรักษาศีลหรือทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรไป ค่อยเป็นค่อยไปนะคะในการทำบุญกุศลเนี่ยไม่ต้องไปทำแบบบางคนนานๆทำตูมทีเดียวนี่มันก็นะคะค่อยๆทำก็ได้แล้วทำตามกำลังของเราหรือคนที่ทำอยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วบุญเก่าหรือบุญกุศลที่เราสะสมมา บางท่านอาจจะ ส่งผลให้ไม่เกิดเรื่องราว ที่พูดมานี้ก็ได้นะคะ หรือเบาๆลงนะคะ ทำแล้วตัวเองได้นะคะสิ่งต่างๆบุญกุศลเนี่ย นะทำแล้วตัวเองได้แผ่เมตตาให้ตัวเองตัวเองก็ได้ นะคะแผ่เมตตาให้กับศัตรูแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร ในเมื่อเขามีบุญส่งให้เขาเขาก็ไม่มาหาเราเขาก็ไม่มาจองล้างจองผลาญมาจองกรรมอะไรเราในเมื่อเขาได้บุญจากเราไปแล้วนะเราอุทิศส่วนกุศลให้เขาไปแผ่เมตตาให้เขาไปแล้วเราก็ได้บุญกุศลกลับคืนมาด้วยไม่ใช่ว่าส่งผลบุญให้เขาไปเรื่องอะไรจะไปส่งผลบุญให้อะไรประมาณนี้ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะถ้าเมื่อเราทำแล้ว เรามีความรู้สึกสบายใจนั่นแหละบุญนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะ สรุปในปีหน้าเนี่ยของชาวมะโรงเนี่ย คุณต้องอดทนนะ คุณต้องอดทนมากนะคะ ในการที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปเนี่ยนะคะ ในการที่จะจัดการในการที่จะช่วงชิงหรือแข่งขันอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินความรักก็ตาม เป้าหมายของคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะ ช้าหรือค่อยเป็นค่อยไปในระยะทางที่เดินไปถึงเป้าหมายของคุณ คุณอาจจะเจอเรื่องราวที่กดดันอยู่บ้าง อึดอัดใจอยู่บ้างจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือ บริวารนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้ก็คือขอให้มีสติควบคุมอารมณ์ให้มากๆนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะชัดเจนขึ้นทุกอย่างมันจะดีขึ้น ตามความมุ่งมั่นปรารถนาของคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้มีสติแล้วก็ ควบคุมอารมณ์ให้ได้นะคะ อย่าวิ่งชนกับปัญหานะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินนะใจเย็นๆนะคะ แต่บางท่านอาจจะประสบความสำเร็จอย่างมาก บางท่านอาจจะประสบความสำเร็จอย่างน้อย หรือมีปัญหาน้อย หรือมีปัญหามาก ก็แล้วแต่บุญกรรมของแต่ละคนนะคะ นะ เพราะนั้นสิ่งที่ทำได้นะ เสริมตัวเองก็คือการ ทำบุญ ทานศีลภาวนานะคะ ก็ขอให้ชาวมะโรง มีแต่ความสุขความสำเร็จ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่เป็นปัญหาขอไปจากปีเก่านี่แหละนะ ปล่อยมันไป นะ อโหสิอโหสิทุกอย่าง ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอให้ นะ พบกับความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้นะคะ โอเคนะคะสำหรับการทำนาย ดวงคาดการณ์ของชาวมะโรงนะคะ ท่านไหนไม่ชอบการทำนาย ก็ผ่านไปนะคะ ส่วนคนที่ชอบกันนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ